สุดท้ายนะครับโหไอ้นี่นี่
อ้าวไอ้
<laughs> เวลามันเข้าห้องน้ำมันไม่ค่อยชอบกดชักโครก จำหน้ามันไว้นะ <laughs> หัวเราะแล้ว <laughs> คือถ้าเกิดใครเข้าต่อเนี่ยถ้ามันปิดฝาเมื่อไหร่เนี่ยคืออย่าเปิดเชียว
เล่นผม
หน้า
ไอ้นี่แม่งเท่ดีอ่าใส่เสื้อลายรัดกางเกงลายรัด
เออ แม่งรู้ใส่เบอร์อะไร
เบอร์สิบ ไอ้ไอ้คนนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้หรอก
ใช่ กูเคยเจอเคยสัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์มา คือจะบอกวีรกรรมมันแค่นี้มันจะรู้ตัวมันเอง เอา ตอบ
พี่โยงแน่เลยว่ะผมว่า
ใช่ก็ต้องตอบให้ถูก
ผมนอน
ตอบให้ถูกด้วย
ผมจะยอมข้อนี้ ยอมตอบผิด
ตอบให้ถูกตอบเร็วๆ
พี่ภพอ่อน
ถูกต้องครับ